สวัสดีครับครูอาร์ตเอ็นดีเบบี้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ใกล้ถึงเวลาสอบกลางภาคของหลาย ๆ โรงเรียนแล้วนะครับ อยากจะรู้ความรู้สึกของนักเรียนว่าคิดยังไงกับการสอบกลางภาคครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนพูดอะไรเกี่ยวกับการสอบกลางภาค ขอ 3 คำเน้น ๆ นะครับ ไป อ้าวสวัสดีวงแอปเพดิกด้วยนะครับ นี่ออกรายการของเขาด้วย ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว1 2 3
ทำไม่ได้
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
ไม่ได้นอน
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
ยากจริง
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
งานเยอะมาก งานเยอะมาก
มาแล้วครับ เจอเป้าหมายแล้ว เจอแล้วครับ
มะขามอร่อยมากค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ ไปหมดแล้ว ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว แล้วครับมาเจอเจ้าที่นะฮะนี่แก๊งนี้นี่ไม่รู้จะให้ 3 คำอะไรกับการสอบกลางภาคนะครับ ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคกันเร็ว โอ้โห มั่นใจมาก สีพิมพ์ ขอ 3 คำให้การสอบกลางภาคกันเร็ว อ้าวขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคกันเร็ว
ปวดเทเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคกันเร็ว
ห้าบรรทัดห้าบรรทัด
ชื่ออะไรครับ
นัดค่ะ
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
ผ่านก็พอค่ะ ผ่านก็พอค่ะ
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยครับ
0.5 ครับ 0.5 ครับ
3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
สบายมาก
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคกันเร็ว สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิว ชื่อแม็กกี้ค่ะ
ขอ 3 คำกับการสอบกลางภาคกันเร็ว
ขอให้ผ่าน
ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคกันเร็ว อ้าว โอ้ มาเจอนักเรียนแก๊งนี้นั่งทำงานอยู่นะครับ ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคกันเร็ว สวัสดีครับครูอูครับ ขอ 3 คำให้กับการสอบกลางภาคกันเร็ว
จุดจุดจุด
สวัสดีครับคุณแต้วครับ ขอ3คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
สู้ๆนะ
ขอ3คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
ออกอะไร
ขอ3คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว3คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว โอ้ ฟิตมากครับฟิตมากหนึ่งวัน <laughs> สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ครับ ชื่อคิมครับ เป็นหัวหน้าวงโยธวาทิตของโรงเรียนนี้ครับ
โอ้โหนี่ยาวเลย ขอ3คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
สี่ตัวครับ
เอายังนะถ่ายแล้วถ่ายแล้วเหรอเอาพูดเลยนะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโบนัสค่ะ
ขอ3คำให้กับการสอบกลางภาคหน่อยเร็ว
ผ่านเถอะนะ ผ่านเถอะนะ พอแล้วครู
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกของเด็กๆนักเรียนที่มีต่อการสอบกลางภาคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ